เคครับ กลับมาต่อกับเกม Fruitland นะครับผม ก็ part นี้เราจะต้องเอามะเขือมาให้ได้เลยนะครับ มา ลุยกันเอามะเขือมา ลุย อืม อสูรเยอะจังเลยนะเนี่ย มันมีด่านบอสด้วยนะครับ เราต้องออมพลังไว้ ออมค่าเหล็กไว้ก่อน นี่เลย นี่เลย มะนาวช่วยหน่อย เออ มาแล้วนะฮะ มะเขือมาซะด้วย อ่ะ ใช้ท่าคมเพลิงเลยแล้วกัน นี่ เออ เป็นไง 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 มันจะเป็นสายเวทหรือเปล่ามะเขือเนี่ย ฟันไปก่อน อึดหน้าดูนะครับ
战神之力
โอ้โห โอ้โห มันอึด มันอึด แบบนี้ เออ โอ้โห อึดจริงๆนะเนี่ย อย่าจอดก่อนนะมะนาว อดทนไว้ อุ้ย อุ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ดับศูนย์ก่อน อืม โอ้ เกือบไปแล้ว ได้แค่สองดาวเอง เพราะว่า damage ไม่ถึง เดี๋ยวค่อยมาเก็บที่หลัง
魔镜魔镜，告诉我
ขอให้ได้ชิปก็พอแล้ว
谁是真女神？
ส่ง quest ไปด้วย พัฒนาอะไร พัฒนาฮีโร่ให้เป็นสีฟ้าได้เลย พัฒนาต่อแป๊บ ไหนละ สตรอเบอรี่แน่นอน
我就是传说中的单体战士。
เอ็กซ์ พี เต็มหรือยัง โอเคเลยเต็มแล้ว พัฒนา นี่สวยกว่าเดิมนะครับ มีสตรอเบอรี่อยู่บนหัวด้วย โอเค เพิ่ม Attribute คราวนี้ก็มีเวทเพิ่มแล้ว น่าจะไหวนะ น่าจะสู้ได้ละ damage น่าจะแรงขึ้นไปด้วย มีขอพรด้วยหรือ ขอพรคืออะไร ขอพร จะต้องใช้เพชร เพชรผูกมัด ขอพร สองขอพรหนึ่งครั้ง ลองกดดูนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอพรได้ ได้อีก อ๋อ ใช้เพชรนี่ โถเอ้ย เราก็อ่านให้งงเลย พอละ ก็เพชร ก็เป็นเพชรฟรี สบาย
魔镜魔镜，告诉我谁是真女神？
ไปเลยรับ quest มาก่อน นี่เก็บชิปไปก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะได้มะเขือมาแล้ว อดทนไว้ ลุย นี่เลย มีสองด่านอีกแล้ว ต้องสังเกตดูให้ดี โอเค กะดีๆนะเนี่ย จะใช้อะไรดี ใช้ดับสูตรไปก่อน อ่า แล้วก็ค่อยๆเก็บค่าเหล็กไว้แล้วกัน แบบนี้น่าจะพอนะ
烈焰遭击。
อื้อหือ อื้อหือ ฟันอีกทีนี้ใช้ท่านี้ได้เลย คมเพลิง น่าจะทันสามดาวอยู่
落刃。
จัดเลย คมเพลิง อือหือ ไม่ตาย โอ้โห อึดมาก เอ้า ดาวลดแล้วนะครับ อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ย เขาดูตรงมุมจอนี่นะครับ ว่าใช้กี่รอบ ก็จะสามารถ อ่า สามารถรับดาวได้ ดูมุมจอนี่เอง โอเค ไม่เป็นไร
彩虹边的雨云，嗯，就是我的网名。
เล่นไปด้วยสังเกตไปด้วย อ่าฮะ ใส่อุปกรณ์สามชิ้นหรือ สามชิ้นนี้ได้มายังไง ได้มายังไงเอ่ย หรือว่าจะต้องหาจากไหนด้วย เลเวลก็ไม่ถึง
我就大块头肉盾闪亮登场。
หรือว่าเดี๋ยว น่าจะเป็นการ พี วี พี หรือเปล่า อันนี้คือจัดทัพ นี่ไงสังเวียนนี่ไง ก็สู้กับคนที่มีค่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ค่าแลบ ค่าอะไรเนี่ย ค่าแคป อ่า ไม่ใช่ค่าแลบ โถเอ้ย ค่าแคปเราประมาณ ห้าสามสี่ ห้าร้อยสามสิบสี่ จะไปสู้กับใครดี โห แคปเยอะมาก นี่เลย เยอะที่สุดละ โอ้โห จะสู้ไหวไหมเนี่ย มากันกี่คนเนี่ย สี่ห้าคน มีสัตว์อีกด้วย ฟันไปก่อนนะครับ ไหวหรือเปล่า โอ้ น่าจะไหวอยู่ แต่แปลกนะ มีคนเยอะแล้วก็ damage ยังไม่เท่าไหร่ จัดการไปก่อน อืม
战神之力，
นั่นไง buff แล้ว
狂暴闪电，烈焰遭击。
อือหือ อื้อหือ ไฟฟ้ามาแล้ว โอ้โห หายหมดเลย ยังไง เหลือคนเดียวเฟี้ยวได้ จะไหวไหมเนี่ย นี่เลยฮะ ยังไง ฟันไปก่อน
战神之力。
โอ้โห มัน buff damage นะครับ ยังไม่โจมตี จัดเลย ฮู้ ชนะมาได้ นี่ไงครับ ได้มา สี่สิบ อันเลย กลับออกไปก่อน ร้านค้าแรกนี่ไง สี่สิบ อันประมาณ อ๋อ นี่ไง อ๋อ ถ้าได้ อันดับ ทะลุหรือเปล่า ทะลุ แปดร้อยสี่สิบแปด จะได้โบนัสคริสตัล อ่า ยังไงดี ตอนนี้มี ยังไม่ได้ ซื้อสามอันไม่ได้นะครับ แรงเราก็น้อยนะครับ จะจัดคนนี้เลย จะสู้ได้ไหมลองดูก่อนนะครับ สู้กับแคปเจ็ดร้อยอะ เริ่มต่อสู้ ลุย ฟันแค้นไปก่อน อือหือ อือหือ ฟันเลย
战神之力，嗜血一斩。
ไหวไหมเนี่ย บัฟแล้วมันบัฟแล้ว
狂暴闪电
มาแล้วไฟฟ้า
遭击。
โอ้ อย่าพึ่งดิ นี่เลย จะไหวไหมครับท่านผู้ชม ไม่ไหวนะ กะไว้เลย เออ ตาย ตาย ตายแน่ๆ เรียบร้อย อ่า ก็ถึงจะตายก็ได้มาครบนะ ก็แลกอะไรก่อนดี แลกดาบสักสามอันเลยไหม อ่ะ แลกดาบก่อนสามอัน ใส่เลย ใส่ให้ ใส่ยังไง อ๋อ คลิกใส่ไป คลิกซ้ายไปเลยนะครับ ก็ใส่ไป ส่ง quest อ่า ส่งเรียบร้อย อ่า นี่ก็ให้เก็บอุปกรณ์เพิ่มอีกนะครับ
彩虹边的雨云，
รับสัตว์
嗯，就是我的网名。
อ๋อ ถ้าเติมเงินครั้งแรกนี่จะรับสัตว์ได้นะครับผม ไหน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  ไปด่านไหนละ ด่านนี้เลยนะครับ มา อย่าลืม อย่าลืม เราต้องได้มะเขือมาให้ได้นะครับ มัวไป พี วี พี มาอยู่ <laughs> จะโดนโจมตีเยอะไหมเนี่ย เอา
嗜血一斩。
อาวุธมาอย่างเดียวเลย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ยังไงฮะ บอส ขอใช้ skill นี้ไปก่อนแล้วกัน
烈焰遭击。
อืม เก็บค่าเหล็กก่อน ก็จะนับรอบไปนะครับ ตรงมุมจอ ถือว่าได้อยู่นะ
嗜血一斩。
ห้ารอบแล้ว
魔焰落刃。
นี่เลย รอบที่หกใช้ท่าไม้ตาย เรียบร้อยนะครับ ปิ๊งปิ๊งเลย ชึบ นี่เลยเก็บชิปมา แล้วก็ไปต่อเลยนะครับ อย่าเสียเวลา เราต้องได้มะเขือมาให้ได้ เราจะได้สี่คนแล้วนะครับ ไป ไป จัดต่อ เออ
嗜血一斩，烈焰遭击。
เรียบร้อย มาแล้วครับ ใช้ท่านี้ไปก่อนแล้วกัน นี่เลย แล้วก็ค่อยๆ ฟันไป อืม จัดไป ยังได้นะครับ ยังได้ฟันไปตามปกติ
嗜血一斩，
แล้วก็ท่าไม้ตายเลย โอ้โห อย่าติดน้ำแข็งเลยเนี่ย
魔焰落刃。
นี่เลย คมเพลิง ยังไง ยังไงทันอยู่ อืม ฟันแบบนี้ อ่า ทันพอดีนะครับ โอ้โห ชึบชึบชึบ ได้หินพัฒนามาด้วย กินน้ำแป๊บนะครับ ส่ง quest ส่งไปเลย อ่า ได้เนื้อหาเปิดได้กิจกรรมมานะ อันนี้คือของขวัญมีคนเอาให้อีกแล้ว มีไหนละ กิจกรรมเมื่อกี้ เอ้า หายไปไหน หรือว่าต้องส่ง quest ก่อนหรือไง ช่างมันนะครับ หายไปแล้ว เดี๋ยวมันก็โผล่มาเองนะครับ ไป ลุยต่อ เพื่อตัว เพื่อตัว อืม ก็ใช่ละ เพื่อตัว เพื่อคลิป เพื่อ เออ เพื่อชิปมะเขือ ยังไง ยังไง ฟันต่อ
嗜血一斩，烈焰遭击。
เรียบร้อย นี่เลย อืม น้ำแข็งก่อน ฟันปกติ อ่า ได้ละ เลททำให้ตายได้แล้ว เจอสักหน่อย
魔焰落刃，
คมเพลิง อืม
嗜血一斩，烈焰遭击。
อึดหน้าดู อู้ อึดมาก ฟันไปก่อน อ่า เรียบร้อย ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงแล้ว ส่ง quest ก่อน ชึบ โอ้โห เลเวลยี่สิบแล้วนะครับ ต่อต่อต่อส่ง quest นั่นไงกิจกรรมโผล่ออกมาแล้ว ว่าแล้วไงเมื่อกี้ อันนี้กิจกรรม อ่า อันดับเลเวล อ๋อ ถ้ามีเลเวล น่าสนใจมากเสื้อนี้ คือว่าถ้ามีเลเวล อันดับของเลเวลนะครับ มากกว่าเลเวลห้าสิบหกละมั้ง มี cap ด้วย เยอะแยะเลย แจกมีแจกอะไรเนี่ย ต้อง ต้องซื้อ วี ไอ พี นะครับ หรือว่ารับได้เลย เออ แล้วอันนี้มีคนให้พร เยี่ยมมาก มา ตามล่าตัวชิปมะเขือนะครับ จัดการเลย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อืม ฟันแขนเก็บเลทไว้ก่อน ยังไงเรียบร้อยแล้ว มากับสตรอเบอรี่ซะด้วย อืม ฟันไปก่อน เก็บ เอ้ยเอ้ย กดผิดแล้วปะโถ ก็จะเก็บเลทไว้ก่อน วิอย่าเพิ่งตาย ดีมากนะครับ ที่มะนาวยังไม่ตายเมื่อกี้ จะทันไหมเนี่ย อ่ะ ฟันไป คิดว่ายังไงครับ จะทันไหมเอ่ย ไม่ทันมั้ง ไม่เป็นไร ในที่สุดก็ไม่ทัน โอ้ย ทันซะด้วยนะครับ นึกว่าไม่ทันแล้ว อ่า ได้มาแล้วนะครับ มะเขือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด กดไปไหนละ นี่ไง ปิ้งเลย อ๋อ ต้องคลิกก่อนนะครับ มา ได้แล้ว นี่เลย มะเขือ ก็เดี๋ยวใส่ตัวมะเขือก่อนนะครับ เรียบร้อย ใส่มะเขือมาแล้วนะครับผม ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ part หน้าครับ ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกด ซับสไคร้บ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยล่ะ